ครับบรรยากาศที่จะขึ้นกระเช้าไฟฟ้า บาน่าฮิลนะบาน่าฮิลนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับในบรรยากาศนะครับนี่นะรถเป็นกำลังจะส่งพอกระเช้าไฟฟ้าอยู่พุ่นนะครับทยอยขึ้นทยอยลงบนคำเดอร์นะครับบรรหารก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศขึ้นมาพอนะครับบาน่าฮิลนะครับเข้าห้องน้ำห้องส้วมก่อนเนอร์นะครับบรรยากาศประเดี๋ยวต้องฟ้าเปิดนะครับเนอร์ <laughs> เอาละครับในละเปิดลงแล้วยกมือบายบายแล้วครับนี่นะอ่าเปิดไปมาแล้วครับเออพ่อพ่อแม่แม่โอเอลินนะครับเอลินก็จะไปพอที่เพิ่นไหนเอลินเนี่ยเอาไปกับหลานนะครับเนี่ยเนี่ยนะเอลิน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 
กินไหม กินไหม
กินครับเอลินทำไรเอลินครับนี่แหละมากับโอ้อย่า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 รอดไปนะลูกอย่ารอดไปนะอย่ารอดไปนะเอลินนะครับหลานน้อยมาด้วยนี่นะครับโอ้อย่าอย่ารอดไปนะลูกอย่ารอดตาเสียวเว้ยเอามามาน้องพอเอลินเนี่ยจะรอดปองแน่ๆน้องเฮ้ยเอาละพอกะไปหาย่าไปย่าเรียกย่าเรียกใจเร็วๆ
แม่
เอาเอาเร็วๆครับเด้อหลานจะรอดปองนี่เอาเดินดื่มน้ำไปเร็วๆดื่มน้ำ
ตา
ไปเร็วๆเร็วๆอย่าเลยอย่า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 เนี่ยเนี่ยมามาเนี่ยเนี่ย
อิ่มแล้ว
เออ เอาละไอเดนจะเออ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 ครับไปเลยเออวิ่งไปเออเอามาอีกเด้อครับเด้อเสียวแต่หลาน